ขินังกายกรรมัง วาจาก รรมังป
นิมนต์ตอกเสาด้วย
ทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปเน
มังปเน
เท
ทิเต
เต
ปะทางขินาปะทางขินานิกันตวานล
ปทาขินา ขินานิกัต ตวานลพันตาเทปทาขิเน
พันตาเถ ขิเน ช
ชยันโต
ยันโต โพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโย หิชยันสุสยมังคะเพอปราชิตพันลังเกสีเสวัฏวิโภคะเพอภิเสเกสัพพพุทธานัง ทัพพันโทปมทันติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตัง สุขโนสุมหันทจะสุเยทังพระมจาเวสุปทังขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังขินังปะทังขินังมโนกัมมังปะเนติเทปะทังขินาปะทังขินานิกันตวาลละพันตาเท ปะทังขิเน
เอาญาติธรรมก็เชิญนะโปรยดอกไม้มีหิน
ช ยันโท โพธิยาโม
หิน
เล
มีกรวดทองกรวดกรวดเงิน
สังก ยานังนันทิวันตโน
จับกรวดเงินกรวดทองแล้วก็
เอวังตวังวิชโย
ดอกไม้โปรย มีแบงค์ห้าร้อยมีแบงค์ร้อยมี
หิชยันสุสยมังคะเล
เหรียญพันก็วางใน
อป ราชิตปัน
ศิลาพึกษ์เลย ก็เชิญ
ปัตวิโภ
ใครมีทรัพย์สินก็เอาฝังไว้ในบวรพุทธศาสนา
คะเพ อภิเส เท สัพพพุทธานังหาคาพันโทปมนทานติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาทังสุหนติทังสุขโนสุมหนท
ถ้าเสร็จก็ขอ กราบเรียน ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับที่ศาลา
จะสุเยทังพระมจา เรสุปทังขินังกายคัมมังวาจา
รับ ภัตตาหาร
มังปะทางขินังปะทางขินังมโนคัมมังปะเนทิเตปะทางขินาปะทาง
ขอเชิญญาติโยม ญาติธรรมร่วม บูชา หีบเงินหีบทอง
นิคันตวันละพันตเท
ดอกไม้ โปรย
ปาทางขิเน
แผ่นศิลาจารึก
ช่วงนี้ก็ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่วางศิลามงคลเสร็จแล้วนิมนต์ไปรับอาหารที่โต๊ะแล้วก็นิมนต์ฉันตามสบายนะครับส่วนญาติโยมที่ เดินทางมาร่วมวางศิลามงคลก็ขอเชิญเจริญพรนะช่วงนี้ก็เป็นโอก